บุ๋มบิ๋มพูดแล้วหลังเกมแพ้เซอร์เบียพร้อมดราม่าไร้ชัยสนาม 2 จากกรณีวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แพ้เซอร์เบียไป 2-3 เซต 26-24 25-22 17-25 12-25 และ 14-16 ทำให้เกิดดราม่ามากมายกับผลการแข่งขันที่ไม่ค่อยดีนักในสนามที่ 2 ที่ยังไม่ชนะใครซึ่ง บุ๋มบิ๋มเปิดใจหลังเกมว่า วันนี้ก็ถือว่าเราเล่นกันเต็มที่ทุกคนแล้ว ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม หนูมีความสุขมากที่เห็นทุกคนช่วยกันเล่นในเกมนี้ แฟนๆไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ถือว่าเราก็ได้ซ้อมใหญ่มากๆๆๆกับทีมชั้นนำของโลกแบบนี้นะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุข ไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้นเลย อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมวอลเลย์บอลมากกว่า ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกสิ้นหวัง เพราะเราก็อยากทำให้แฟนๆมีความสุขเหมือนกัน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำเพื่อแฟนๆให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะทำเพื่อทีมของเราให้ได้มากที่สุดเช่นกันค่ะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโครเอเชียวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนนี้เวลา 23:45 น.